เอ้ย โอเคอันนี้จะไม่เลือกพลาดเหมือนมิสซี่ครั้งที่แล้วแล้วนะ
<laughs>
ไส้แตกแน่
ดูดีมา
ผมต้องตั้งใจเล่น
มากี่มา
กี่ มากี่มาลิงหรือเปล่า
มากิสมะเอ้ยถ้ามากี่มาแล้วหลุ
ขอลิง ขอลิง
ดลิงอ้าว
เซนโดก็ต้องลิง ตัวเขาน่าจะไปจบที่กอและไหม
น่าจะจบที่กอแล้วถ้าเกิดว่าไม่นะ
อืม ไม่เอาฟุกุดะเหรอเสกหรือลิงถนัดกว่า
มัน แพ้ทางมากี่อะพี่ผมว่า
มันแพ้ทางพี่
เอาลิงน่าจะ
โอเค
ฟูกุดะมาแน่
อืมคือถ้าผม
อืมเอ้ยมึงไม่มีใครรีเลยเหรอ
สินไงพี่
ไม่ใช่หมายถึงถ้าเอาฟุกุดะอีกทีมอะ
เออว่ะ
เออ
เออว่ะกอและ
ตุนน่ะแหละ
เออก่อนแหละโอ้ยแต่คอมนี้ก็โหดเหมือนกันนะ
คงเซนโดเล่นกับสกรีนอะ
แอด
ไม่เป็นไรได้อยู่พี่ผมทะลุสกรีนได้อยู่
ดีเปล่า
คือถ้ามากี่เข้มมาฟุกุดานี่แตกแน่นอน
เตกฝากสองหน่อยนะเดี๋ยวกูหนึ่งให้
ได้เพื่อน ไม่ต้องห่วงเล่นลิงนี่
นะครับ
ตกไม่ค่อยพลาด Just a lot
เอฟเดฟ
เดฟเดฟอุ้ยอยู่ไพ่ตายผมว่าเขาน่าจะเอาไอดีเด็กมาเล่นไหม
อืมแบบเหมือน น้องว่าเจ้าตัวไม่ได้มาเล่นได้ป่ะเอาคนอื่นเล่นแทนไอดีได้ป่ะ
เอาละสู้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 
ได้พี่
ไม่เขาไม่ให้พี่ คือ
เขาเป็นเจ้าของไอดี
คือถ้าเขา
เขาไม่รู้หรอก
เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าเขาไม่รู้ว่าได้พี่แต่ว่าถ้าเขารู้ว่าก็โดนเพราะว่าเขามีกฎห้ามไว้อยู่
อะฮะ เขาอาบแล้ว
อืมอืม
รองเท้า
มาเต็มที่ครับผมเต็มที่เต็มที่
เต็มที่ครับผมเต็มที่ครับผม
รู้เว้ย
ลุยลุย
หาลีสู้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยชนะว่ะ
ไป
ได้พี่ผม
สวย
สวยครับ
สวยเพื่อน
เขาถมไปหาพี่กันหมดเลยอะ
กันหน่อยมา มากันดี
มามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันจะเล่นตะกริ
อันแน่
เอ้ยสวย
สวย
มากี่ปล่อยพี่เลยนะ
ได้พี่
ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้าเฮียแล้ว
อ้าว เอ้ย
เอ้าเฮ้ยกระโดด
ๆรอดได้ไงเอาไป
โอเค
เออ
เฮ้ยทำไมเกม
เอ้ย
สวยโห
มันช้า
อุ้ย
เฮ้ย
ผมกดเลสองไม่ทัน
ๆเสกใจเย็นดิเพื่อน
ไม่ไม่ไม่จะเลสองกดเลสองไม่ทัน
เอาเฮียล้มโอ้โห
โอเคโอเค
แตกแตกแตก
โอ้เสียดายจังไม่งั้นได้ฉีกเฮ้ยสวยพี่เป๊ป
สวยพี่สวยสวยสวย
ล็อกขาให้เพื่อน
ของฉันอย่ายุ่ง
เราไม่ติดว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย
ดัง
แมวแมวแมว <laughs> เสียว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 
เฮ้ยอื้อหือไม่ทัน
เว็บ
เย็นไว้เย็นไว้โอ้ยแหลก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 
เฮ้ยแป๊บนึงผมกดไอ้นี่ไม่ติดผมถอยไปเฟสไม่ติด
เอ้ยสวยสวยสวย
สวยครับ
โดน
เอ้ย
บ้างเป็นไงบ้าง
นำอยู่เพื่อนนำอยู่สี่ศูนย์สี่ศูนย์
มามามา 4-0 นำอยู่ ยังไม่ชัวร์ยังไม่
โอเคโอเค
นี่เพิ่งเริ่มเอง
แล้วสรุปมันนัดกันยังไงวะทำไมกูไม่เห็นห้องวะเสก
ฮะ
อย่าเพิ่งชวนอย่าเพิ่งชวนคุยอย่าเพิ่งชวนคุย
อย่าเพิ่งชวนคุยอย่าเพิ่งชวนคุย
<laughs> โทษทีโทษที โทษทีโทษทีไอ้ที่เราเข้าไปดูไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เหรอในเกมอะนะ
เอ้ยเอ้า
เอ้า
เอ้าทำไมโล่งเฉย
อยู่ข้างๆ
ไม่กลัวมีปัญหา
มันข้างๆ
สวยพี่เป๊ป
ไม่ลงครับ
ไม่ใจเย็นพี่
เอาบัฟก่อนเอาบัฟไปก่อนเอา
สวย
ได้
บัฟไปก่อน
ศิล
ได้ได้
เรียบร้อยลง
สวย
โอเค
สวย
สวิงแมนมา
งาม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 
เจอทีมอะไรวะ
มา
เจอทีมจัสลอตอะ
อ๋อเปรี้ยวปะ
เปรี้ยวกินตัวเปรี้ยวเลย
อืม
สัตว์นี่พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ตบ ล่วงไปหนึ่ง
เฟดแน่เฟดแน่เฟด
รุด
ฝากทีพี่
แน่สวย
นี่แน่
สวยล็อกได้แล้วเพื่อน สวย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นพี่
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลง
สวยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล็อกแล้วล็อกแล้วสวย
เฮ้ยโอ้โหของจริงว่ะ
ของจริง สวยครับ
เออแหลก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 
ลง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 
สัตว์
ไอ้มึงอย่าพูดคำว่าแหลกบ่อยดิมันใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดีคำว่าแหลกนี่คือมึงไม่ได้แบบของมึงนี่ไม่ได้แหลกแป๊บเดียวแล้วไอ้นั่นนะเว้ยมึงแหลกทีปุ๊บมึงหายเลยอะ
เราจะหักสามแต้มอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องห่วง
ขึ้นดิ
ผมพร้อมดิฟไปหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุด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 
เฟดแน่เฟดแน่เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเลย
สินโอ้ โห
กูพลาดเอง
นี่เราเล่นไง เซนโดเป็นตัวละครที่เราไม่ควรแบบผิดพลาดที่สุดนะเว้ยเราเจอไอ้ไกด์แบบ
ใช่
อืม
เจอบ่อยเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวโดนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่ส่งมันไม่ส่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แจกแจกแจกไป มันไม่กดส่งนะ
เราควรจะเก่งในการปิดเซนโดไว้แล้วเพราะเราเจอไอ้ไกด์บ่อยมาก
เออ ตบ
เฮ้ยแหลกโอ้ยมันส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ขึ้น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 
ในไลน์ Official
สวยโอ้โห
สวย
อ่ะพี่มันเด้งผมบ่อยมากเลยเนี่ย
เฮ้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย
เออ
พี่เป๊ผมมีอันตินะ สวยครับรอดมา
เออเห็นแล้ว
ใช้เลย
กี่ไม่อยู่โอ้ยโอ้โ
เฮ้ยโดนเก็บ
นี่ไง
ห
เอ้ยเฮีย
ไม่นะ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 
ทำไมมันไม่ชุด
อุ้ยของจริง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เซตใหม่
ไอ้มึง rebound โหดจังวะ
รีรัว
เซตใหม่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 
เออ
ๆสวยพี่
สวยพี่เสกได้
ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามาเอามา
มา
ไม่ลงครับไม่เอา
สวยครับ
ทำ
ไปไหนอะ
เออ
ผมรอยิงเมื่อกี้ผมลง
อ๋อแล้วไปกดไอ้นั่นไว้ใช่ไหม
พี่เห็นกอยมันวิ่งออกมา
เออ
เฮ้ย เราไม่ได้แต้มมานานแล้วนะ
เฮ้ย เอ้ยสวย
เฮ้ยสวย
ดีนะมาลองทัน ขอแต้มหน่อยขอแต้มหน่อย
ไปแล้ว
สวยครับ
สวยเสกสวย
เฮ้ย
ของจริง
ลูกหากินว่ะ
ลูกหากินลูกหากิน
มากีต้องเอาสามกับพี่แน่เลย
ทีม
สวย
ทีมเขาเล่นยากอ่ะเขาไม่มีตัวทำบอลเร็วอะสินโดนหนึ่งนะ
ไม่มีตัวทำแต้ม
สวยของ
ดาวลูกมา
อืมเด็ดขาดมาก
จริง สวยครับ
เออ
เออ
รอบหน้ามิเตอร์จอมาแน่เลยวะ
ก็ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เหรอจ้าสล็อตเนี่ย
ไม่ใช่คนละคนกันมิสเตอร์จอนี่ชื่อในเกมมิสเตอร์จอ
อ๋อ
มามามาดึงเล่นช้าหน่อยกันพลาดดีกว่าพี่เป็นมี
<coughs>
ulti ไหมพี่
มีครับ
ได้
มี
แต่มีเหมือนไม่มีอะ
พี่อัพแล้วไม่ใช่เหรอ
สวยพี่สวย
ลงครับ
สวย
ลง
สวยสวย คุณยังอยู่ป่ะเพื่อน ว้ายล้ม
ไปรอเก็บบอลรอเก็บบอล
เออ
รอเก็บผมเนี่ยแหละ ดึงขึ้นมาด้วยล่วง
บอล บอลมาไม่ถึงว่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย อย่าแดดนะ อ้าวไปโล่งอ่ะโอ้โหผิดตัว
เฮ้ย <laughs> ลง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 
แผล
ผิดตัวว่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นก็ตบตบไอ้เสกเฉย
มันคือมวย
ร้อนยังไง
บอลหลอกบอลหลอก
เห็นกูโดดแล้วร้อน
เออ
บอลหลอกแถวสอง
เฮ้ย
โอ้เพื่อน
เด็กเนี่ยก่อนเริ่มเกมเองบอกว่าตบไม่พลาดนะเว้ย
อ๋อก็นิด
อืม
ส่งมาส่งมาจะแจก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 
นิดนึงพี่
ตุ้
โอ้
นี่ละ
ม
ย
หนึ่งทีแตกมาหนึ่งที
คือผมจะโดดไปจำบล็อกไว้พี่แต่ผมกลัวโดดเลย
มึงเคยเห็นกอแรรีบาวศูนย์มะไม่เคยเห็นก็ดูไว้
จริงเหรอ
เฮ้ยขิงวะขิงวะ
ไม่เคย
พี่เล่นในไหนอ่ะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกอแรรีบาวศูนย์มันก็ดูไว้ซะ
เกโด
โอ้ย
ตอบกูเลย
ขอบ โลนไหมน่าจะโลนมามั้งไม่น่าพลาดอ่ะ
น่าจะโล้นว่ะ
เออ
น่าจะหลุดว่ะโล้น
ดิ
ทีระดับเขาได้จะบิโลกันหมดแล้ว
เขาพลาดลีเขานี่เหรอ อืม อ่า
นั่นไง
เรียบร้อย
เป็นไงแล้ว
แต่ไม่มีเสื้อว่ะใส่เสื้อ
เอ้
โอ้โหโคตร
เสื้อขาด
ยยังไม่มีเสื้อวะ
ขิงเลย เอาอะไรพี่เอาโยชิโนรินะ
เลือกมาก่อนเลยเลือกมาก่อนเลย เสก
เอ้ยเอาดีๆ
ทีหลังได้ไหมสินเอาก่อนเลยสิน
เด็กลิงนะ
ได้ได้พี่สินเอาก่อนเลยสินเอ้ยผมนี่ว่า
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว ไม่ทันแล้ว
ผมโอ้ยผมนึกว่าผมอยู่ข้าง
กูรอมึงเนี่ย
ผมนึกว่าผมอยู่ข้างล่างผมก็ว่าไอ้สินไม่เหลือสักทีวะ
เรื่อง
ฟูกุดะมาแน่ถ้าฟูกุดะมากูเอาไว้นี่นะ
ได้ได้ได้ ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เลย
ไม่มีว่ะ
<laughs> นี่ก็คือ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะรีได้ไหมเนี่ยไอ้
โอ้โหแตกแน่
เขามาแก้แค้นเออเขามาแก้แค้นอะ
เหี้ยอะไรของแม่งวะเนี่ย
เอ้ยแต่ที่จริงเข้าจุนมาก็โอเคนะเว้ย
เด็ก
มันน่าจะเล่นสกรีนเซนโดนะดูด้วยระวังด้วย
อืม
สกรีนให้เซนโดเฟด
ได้ได้ เมื่อกี้มันก็ไม่ได้สกรีนเซนโดนะ
แต่ แมตช์ที่แล้วเซนโดไม่ได้เล่นกับสกีเลย
เออ
เซนโดไม่ได้เล่นกับสกีเลยนะ
ออก อืม ออกไปเฟดอย่างเดียวกูก็ตามไม่ทัน
เฮ้ยแม่ง
<laughs> คือกูตามสกรีนมันทันด้วยแต่พอมันหลุดไปจากสกรีนแล้วกูตามไม่ทันแล้ว
ทำไมมันไม่ติดอันดับกันเลยวะ
เขาปิดเปล่า
แปลกๆแล้วโล่ทองด้วย
เขาปิดหรือเปล่า มันก็เรื่องของเขา
เออนะมึงอย่าบูลลี่เขาดิมึงดีทีมึงเนี่ยมีคนโล่ทองอยู่เหมือนกันนะ
เออพี่เป๊ปโล่ทองก็ยังยิงได้ยังชนะได้เลย
เออวะ
เออ มึงนี่เป็นไงโคตรขิง
ดีจังวะ ไม่ได้บอลนะไม่ได้บอลนะตามประกบเลย
เฮ้ย ไม่มีตัวสติลเลยนะ
ไม่ต้องบอลไม่ได้บอลก็ไม่ต้องโดดดิ
เอ้าเฮ้ยโดนสกรีนว่ะเฮ้ยล้ม
โดนจริงด้วย
เฮ้ยสิน
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่อะไรประเด็นเนี่ย
เฮ้ย rebound แรกว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ประเด็นเนี่ยประเด็นเนี่ย
โอ้โห
เสก
ย
ไม่น่าเลยมึงชูมือก็ได้กูรอ rebound อยู่
เออเออเออ
อืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับปฏิกิริยา
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ความว่องไว
นี่อะไรความ
เรียบร้อย
โอ้ย
ว่องไวมึงอะ
ฝากที
ตอนนี้เดฟพี่เซนโดเองนะ
ได้พี่
ไม่ได้ละ
ถึง
เอ
เฮ้ยสวย
สวย
อ
จริงว่ะ เตกเอ้า
เรียบร้อยเอ้ยไม่
สวยเพื่อนเฮ้ย
ไม่ลง
ลง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ดวงหมดแล้ว
ดวงหมดแล้วอ่ะ ยังไม่ทันอะไรเลยดวงหมดซะแล้วเฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
เอาเว้ย 4-0ว่ะ
ใจโคตรได้
เอาหน่อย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 
เลยนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะอาร์ตเอายิงหน่อยเปิดประเดิม
สวยเพื่อน
ถัดไป
หน่อย อาร์ตจะรีสู้ได้ไหมเนี่ย
สู้ได้พอยากอยู่อ่ะมีกอแร้ด้วย
เฮ้ยต้องได้ดี ต้องได้ดี
แต่ถ้าให้สู้ก็ได้อยู่
เฮ้ยเข้าหน่อย
โอ้ไม่ถึงฮะ
โดดถึงอะเสก
แม่งสกรีนแบบสองคนเลยนะเมื่อกี้
สกรีนซ้ายขวาเลย
อืม
เออ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปขยับไปอยู่ใกล้ๆพี่ก็ได้ผมน่าจะตามทันอยู่
เอาเรียบร้อยแล้วโล่งเฮ้ย
โอ้ยฝากทีพี่เป๊ป
เช็ค
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห พี่ชนกับต่อครับ
ฝากสองเลยนะหนึ่งให้
อุ้ยทำไมมันไม่กวนอ่ะ
เออเอ้าโหหลุดเฉย <laughs> ไม่ไม่จังหวะเมื่อกี้พี่น่าจะแบบจังหวะเดินไปข้างๆอ่ะน่าจะหลุดตรงนี้
หกแต้ม
อ้าวปลายเสก เฮ้ยดังอื้อหือ
ไม่ได้
ผมไม่ดังวะ
โอ้ยโทษ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับยมทูตโยนทุกคน
โทษ
ไอ้เหี้ย
ยมทูตโยนครับ
ร้อนร้อนร้อนโทษที
เรียบร้อย
สิบสองสิบสองสิบสองแปดแต้มเอาหน่อย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ร้อนเนี่ย เออสกินไปหนึ่งที
เฮ้ย โอ้โหของจริงว่ะ
มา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 
ปากกันให้ได้ครับสามเพ
สามเพเอาหน่อยมา
อืม
พี่ยิงมาเลยพี่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวผมจัดการเอง rebound
ไม่ต้องรีบไม่ต้องหูเวลายังเหลือ
ของจริงว่ะ ถึง
ถึงสวยครับ
สวย
พี่เป๊ป
ไอ้
อือ
โอ้
เหี้ย
หือ
ทำเวน
สิน
เฮ้ยโอ้โหแม่งดังไอ้สัตว์
คือถ้าบอลกระดอนแบบ
ไอ้เสกมึงดีเลยป่าวะ
หรอไม่มั้ง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อุ้ยโอ้โหไกลเกิน
โอ้โห
ไม่เป็นไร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 
เฮ้ย แบบนี้เขา rebound คืนมา
อืม รีไม่ได้เลย
โอ้โห
โอ้ย
มาแม่นเกินเลยอะ
ยิงลงทุกลูกเลยนะ
เออ
10แต้มว่ะ10แต้มว่ะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่แดกวะ
เฮ้ย
สิน
ไกลเกิน ไกลเกินไกลเกิน แม่งเอามาสองคนเพื่อที่มากันกู rebound อ่ะ
อืม
<coughs>
เอ็ดเช่
ไม่มันมาสกรีนนั่นแหละ โหทำใจไม่ได้เลยอะ
ใช่ใช่เล่นกับสกี
ยากมากเลย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
นั่ง
ซ้อนดี
โอ้ไม่ถึงเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะถ้าไม่สามมันจะเอาอะไรมาทันมา
ใช่ถูกพี่ต้องสามแล้ว
ถูกปะล่ะเออนะไม่เป็นไรเต็มที่
แต่ผมเข้าไปสกรีนให้
อู้
ถึง
ถึงเสกสวย
สวยโอ้โหวิ่ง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 
ได้บอลได้บอลได้บอล
แล้วไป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 แล้ว ผมมีอันตีนะเอาชัวร์ก่อนก็ได้
ไปจาน
ลงครับ
สวยครับ
สวยครับ
เฮ้ยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
11 แต้ม
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องสแปมสามแล้วแหละ
เก้าเก้าเก้ามึงนับยังไง11
เออเนาะ
พี่เป๊ปสวยพี่ด่าไหมเออโอ้โห
ทำไม
ไอ้หน้าหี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 
<laughs>
เนี่ยสะบัดคำหยาบใส่นะว้าย ตามไม่ทัน
ซ้อนดีเหลือเกิน สวย
ไม่นะ ตอนนี้เราจะแตกไม่ได้
โดมา เรียบร้อยครับเอ้ยล็อกเก็บบอลเลยนะอาร์ต
เอ้ย
ใช่ โอ้โห20-7
เฮ้ยทำไมมันแตกจังวะ
อะไรเนี่ย
ทำไมตอนนี้น่าสงสารจังวะ
ตอนนี้แล้วเล่นเขาไปเยอะตอนนี้เขาเอาคืน
ถ้าเปลี่ยนจากมากิเป็นซากุแค่นี้นะ
อืมโอเคโอเค
ทุกอย่างเปลี่ยน
อืม
ไม่เรา
แต่อย่าง
มันดวงไม่ดีด้วยแหละ แต่เพิ่งแมตช์หน้าเราก็ได้ไอ้นี่ต่อมันดิ
อะไรอะพี่
อะไรวะได้ซากุดิ
ควิกดังมันจะควิกดัง
มึงก็รู้นี่
เออ
ไม่ได้ควิกพี่เมื่อกี้มันสองจังหวะผมตบควิกมัน
ไม่ลงครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูมึงมันโอ้โห
โอ้ยรีไม่ได้เลย
อุ้ย
อยู่กันทั้งสองตัว ใจร้ายมากเลย
เอาใหม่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  เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยสงสัยต้องแย่งเซนโดมันแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเราว่าเรา แล้วใครเล่นเนี่ย
ไม่ต้องอ่ะ
ผมเอง เฮ้ยไกล
เอา rebound เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไกลจัดเลย
เด้งเด้งไม่เข้าทางสักกะลูก
อันเราเคยเห็นธนากาตะ rebound ศูนย์ปะล่ะ
นี่แหละเกมนี้แหละ
<laughs>
พี่อะตบหนึ่งไว้
เรียบร้อยเป็นไง เจอฮานารีบาวศูนย์
เออตบ
เอ้ย
เออ
สอง
เอ้ยเอาเออต้องเฮ้ยอ๋อ
ลงลงลง
เอ้าโหอด
กิโลสามแต้ม
เออสองสองสอง
rebound เลย 11 2 4
มา โยชิโนะอุ้ย
โอ้โห
อืม
ตบสักหน่อยหล่อๆก็ไม่ได้
เหมือน
สวยรีป่ะรีป่ะอืม
ตีไปเลย
ไม่ได้ไหนฮานารีบาวศูนย์จริงไหมครับ
จริงครับบล็อกสอง
จริงครับ
เรียบร้อย
เฮียรีไม่ได้เลยแม่งยิงลงทุกลูกกูบอกเลยเฮีย แม่งเอาคืนกูอะสัส
โอ้ยรีบาวศูนย์จริงว่ะ
พวกเด็กเวร เออ rebound ศูนย์ทั้งทีมรีไม่ได้สักคนน่ะ
ไม่ได้ศูนย์ศูนย์แค่ห้านะศูนย์ ไปกดไลค์เขาหน่อยกดไลค์เขาหน่อยกดไลค์หน่อยโอ้
กดกดกด เดี๋ยวรอดูก่อนก็ได้พี่อีกสองตัวเขาเรียก
ไม่ก็คอมเดิมก็ได้นะ
มามาซากุซากุ
คอมเดิมก็ได้แต่ก็จะหลอนๆหน่อยอ่ะ
คอมตอนคอมตาแรกอะคอมตาแรกอะ
เฮ้ยวันนี้สุ่มได้ศักยภาพเฉยเลยเว้ย
เออดีจัดเลยอ่ะ
เออดีละ
เป็นโดอีกแล้ว
เซนโดว่ะ
ยังไงเซนโดก็มา
พี่ว่าต้องลิงอ่ะช่วยกันตบได้อ่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
นั่นไง
ถ้าอีกตัว
ลิงมา ลิงมาลิงมา
พี่มีความรู้สึกอีกตัวน่าจะเป็นอีเค
อีเคอ่ะพี่
อ่า
เสกต้องลิงเว้ย
ได้พี่
อืมอืม
เอานะ
ได้พี่จัดไป
ป่วย
ตัดสิน
ผมไม่เอเคก็ฮานางาตะไอฮานะ
เฮ้รุ่น300ว่ะของจริงเหรอพี่เป๊ป
เท่ป่ะ
เมื่อกี้ผมหลอนด้วยแหละตอนแรกอ่ะ
ชื่อลูเทศอ่ะ อืม
ทำเสียไปหลายลูกอยู่
มันพลาดบ่อยอ่ะ
อาเซกาวะจริงด้วย
โดนฉีก
ว่าแล้ว
อาซี
เนี่ยถ้ามันเป็นตัวชูตมาพี่โอเคเว้ยพี่สู้ได้
อืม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 เพราะพี่ก็ปิดชูมืออย่างเดียวเลยใช่ไหมมันก็เล่นยากอยู่
ใช่ครับ ถ้าไม่โง่
ถึงนะถึงนะถึงนะเพราะว่าเซนโดส่งแน่นอน
ถ้าไม่ เฮ้ย โอ้โหฮาเซกว่าระดับประเทศ
ของจริง
Just a lot
just a lot
มันอ่านว่าสล็อตได้ไงวะ
ไปลุยลุยลุย รถ
just lot เออมันแค่จัดเฉยๆนี่หว่า
รถคือแชมเปี้ยน
อ้าวเหรอ
เออ
เขาอ่านว่าเป็น just a lot มา
จัด LOL อ่ะ จัดขำๆอ่ะ
จัดขำขำ
ตลอดเลย อ๋อ
จัดละขำอ่ะ
ผมก็ติดมา
<laughs> เวลาแอดเพลงเขาบอกจัด <laughs> ฮ่าฮ่า
เอออะไรวะ
ขำไม่ออกเลยสัตว์ มา ขำๆครับ
เอาหน่อยพี่
ไป
ไป
โอ้โหว่าง
ได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ตากูเออแต่กู
เอ้ยเสียงใครวะ
ไอ้
เอ
อุ้ย
เหี้ยทำไมมันไม่ส่ง
อ
สินติดสปีดเพื่อนสวย
เฮ้ยไม่หมด
อุ้ยดีนะทัน
พี่เป๊ป
เออนี่ไงว่างครับเออของจริง
สวย
สวย
ถ้ามันลูกเมื่อกี้ไม่ลงมันไปย่อยลูนสวิงแมนเลยนะ
เออ
ใช่
<laughs>
เออมาแล้วมาแล้ว
ไม่มาเล่นกับสกรีนวะ
สอน
โอ้ยสัตว์
<coughs> เอ้ยระวังกอและโดดด้วยนะ
โดดพี่
อืม จนได้
เชี่ยแม่งสกินสกินกระจุยเลย
<coughs>
อืม กลัวมันแดดออกข้างไง
อ่ะจริงๆอาร์ตมาซ้อนทันนะ ไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยทำไมมันไม่ส่งวะ
ทัน
มาแล้วมาแล้วเอาไม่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 
อ๋อ ผิดปุ่มผิดปุ่ม สวย
สอง
โอ้โห
อ้าว เสกคุณเหม่ออะ
อะไรนะ
อย่าเหม่อเหมือนผมสิ
ดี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 
ผมไม่เคยพูด
บอกเหม่อเหม่อเฮ้ยสวย
อุ้ยของจริงเฮ้ยซากุตัวแบกปะเนี่ย
เดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก
เอาเลย มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาให้นำทั้งสี่แต้มหมด
อ่ามา แล้วค่อยเล่นนะ
เออ
<coughs> เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย สลับไหมอ่ะไม่ต้องหรอก
ไม่ไม่ไม่ คือประเด็นคือจะมันกระโดดข้ามสกรีนได้เว้ยแต่ประเด็นไอแต่ปัญหาคือกลัวมันไอ้นี่
โอ้เหี้ยผิดตัว เอ้า
ผมงงๆอยู่นี่
นี่กูมาเรียนรู้ท่าในแมตช์เลยเนี่ย
<laughs>
เออ
มามามา
เดี๋ยวซ้อนให้เสกซ้อนให้
ลูกนี้ตบได้ลูกนี้ตบได้ ไม่ต้องซ้อนเพื่อน
สวย
สวย
ไว้ใจไว้ใจไว้ใจ พี่เป๊ป
ไปไปสองสวย
สวย
สวยเพื่อน เออนั่นแหละอีกลูกนึงกันให้ได้เอาอีกลูกนึง
<coughs>
กันได้อยู่กันได้อยู่คอมนูนเขาเล่นลำบากอยู่ สวยพี่เป๊ป
อ่าเรียบร้อยครับ
สวยพี่สวย
ล็อกขาแล้ว
เอ้ยเอาเฮียเวน
พี่เป๊ปด่ามัน
ถึง
อือหือ
ไอชั่วอยู่
เมื่อกี้มัน
ด่าไม่ถึง
เมื่อกี้มันกันกูมันบล็อกเอากูดีไม่ได้เลย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย
สวยสวยพี่ยิงเลยนั่น
สวยครับ
ลงครับ
ละ
สวยครับ
พี่ออกมาแล้วนะพี่ไปกินข้าวกับเพื่อน
สกีอีกแล้ว
อืม
อือหือ
ดีดี
ซ้อนสวย
ศีล เฮ้ยไม่ลง
เฮ้ยไม่ลงโอ้โหให้โยชิโน
อะไรตามมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ริลีก็กระไรอยู่
เมื่อกี้ผมต้องหลุดออกไป
สอง ปึ๊บ
แน่เอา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 แน่
โอ้โหเด้งมาหนึ่งทีไม่ลงศีล
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เมื่อกี้ต้องออกไปช่วยเสก ไป
สวย
สวย
ไม่มีคนเก็บบอลเลยเว้ย
อืม
เออนะ
เฮ้ยโกบ
โอ้โห
ไอ้ยก่อนแล้วเซนโดต้องเอาแล้วเซนโดต้องชุด
เฟดเอ้ยเสก
โอ้ย
โอ้โห
เหี้ย
โดดเบี้ยวหน่อย
แม่งตัวเดียวแบบป่วนมากอ่ะ
อืม
ไปแล้วครับ
เรียนพี่
ไปโอ้โหเฮ้ยของจริง
โอ้ยโดดเพลินเลยอุ้ย ของจริงซากุแบกว่ะ
ตายตายตาย
เล่นช้าได้เล่นช้าได้นะเพราะว่ามันไม่มีตัว
ใจหายแวบเลยเมื่อกี้
steal อะ ต้องรีบ
ได้ได้ โอ้ยเชี่ยสัตว์เสียสมาธิเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยไม่ลง
เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
โอ้ย
อ่าชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
บอลอยู่ไหนวะ
กดผิดด้วยเมื่อกี้ผมจะกดดังแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งจอดำด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติดสกรีนอีกแยะ
เฮ้ย
โดนโดนหลายรอบแล้ว
เออ โดนแซงแล้วว่ะ
ไอ้เสกเล่นหน่อย
เล่นไม่ได้ว่ะจังหวะมันแปลกๆอะรู้สึกเล่นไม่ได้ไงไม่รู้เฮ้ยโทษโทษโทษ
เด็กอาพี่เรา เฮ้ย
เสกไอ้เหี้ย
เนี่ยแปลก เนี่ยแปลก
ไม่
เอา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 
จริง
โทษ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  แย่แล้ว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 พี่เป๊ปดาดาดา
ชนะชนะชนะชิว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 
ไอ้
อ่า
สวย
ได้อยู่ได้อยู่
ชั่ว
เมียนตีเมียนตีเมียนตี
มากลับมาแล้ว
เมียนตีมา
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
เอาเลยละกัน
ใจเย็นเนี่ยโอ้โหค่อยๆเล่นโดนไหมไม่โดนสวย
เสียวเลย
เอาเลยละกัน
ผมมีอันติเหมือนกัน
มา <coughs>
โอ้
เฮ้ยโ
เฮ้ย
โห
ห พี่เป๊ปพี่มันดึงพี่ออกมาตอนที่นั้นพี่เข้าไปหน่อยเดี๋ยวผมดูฮาเซกาวะให้
ได้
เข้าไปช่วยเสกหน่อย เฮ้ยไม่นะ
โดน
ได้อยู่สวย
สวยเฮ้ยของจริง
โอเค
โชคดีไอ้สัตว์
อืมได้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 
จังหวะจะโดดผ่านนะคือแบบติดสกรีนก่อนแล้วพอดีผมกัดระยะผิดไปหน่อย
ใจเย็นใจเย็น50 วิ
เฮ้ยไปแล้วสิน
นี่ไออาร์ตไหนมึงบอกมึงเข้าไปดูไง
สวยเพื่อน
ดูอยู่นี่ไง แต่แม่งลง
พี่แบทมีอันติไหมพี่
ถ้าเมื่อกี้ถ้ามีอันตินะผมใช้ไปแล้วแต่ผมไม่ได้ไม่มีอะดิ
สวยครับ
อุ้ยโอเค
ไม่ใช่
เฮ้ย รอดเฉย
เสียวตูดเลย
รอดตัวไป
มีอันติหมดแล้ว
ออก
เหลืออันติเซนโด
มากันได้กันให้ได้กันให้ได้
อันฮาเตฮาเตเฟสตบเลยนะอย่าใช้อันตีกับซากุนะเออ
<coughs>
อุ้ยสวยพี่
ไอ้ยิงพี่สวยงามครับ
ลงครับ
สวยครับ
จังหวะนี้เย็นโด
แจ๋ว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 
มา เอาหน่อยเอาหน่อยผมมีอันติผมมีอันติด้วยผมมีอันติสองอันเลย
โอ
เฮ้ยเฮีย
แลกแลก้ แลกแลกไอ้เหี้ยไม่เอา
โอ้ย
คือใครจะปิดใครจะปิด
เสกมีอันติไหม
พี่ ต้องยิงให้ผ่านบล็อกว่ะพี่ ให้สินอันติ
ผมมีอันติ เอเสกมึง
อ่า
step back ยิงก็ได้นะใครก็ได้
ได้ได้ได้ พี่เป๊ปอีกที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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยไม่ทันแล้ว
เออ
เฮ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ดิวะ
เยี่ยมมิราเคิลแมนว่ะ
สวยสวยสวยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เหวอเลย
ขำเจ็บเอวเลย
โอ้ยของจริง
โอ้ยขำเจ็บเอว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้สิ